ลงทุน Cryptocurrency หรือสินทรัพย์ดิจิตอลง่ายๆ เพียงคุณรู้ สาม ข้อนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class ครับ คลาสเรียนที่สอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ และวันนี้อยู่กับผมดีมทุวชิตพิธีกรรายการ aomMONEY Class ครับเมื่อพูดถึงการลงทุน Cryptocurrency หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดพูดถึง Bitcoin แล้วก็หลายคนจะต้องร้องอ๋อแน่ๆ วันนี้นะครับดิมจะพาทุกคนนะครับที่เป็นมือใหม่ไปรู้จักกับ Cryptocurrency ให้มากขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องรู้จักก่อนครับว่า Cryptocurrency คืออะไร Cryptocurrency เนี่ยนะครับมันเป็นสกุลเงินดิจิตอลครับหรือหน่วยลงทุนอิเล็กทรอนิกส์รูปแบบหนึ่งนะครับที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการสินทรัพย์ หรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลด้วยกันเองนะครับโดย Cryptocurrency เนี่ยสามารถใช้แลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการอื่นๆได้หมดเลยนะครับหากเกิดการยอมรับทั้งสองฝ่ายนั่นเอง แต่ปัจจุบันนะครับ Cryptocurrency ก็ยังไม่สามารถนำมาใช้แทนเงินสดนะครับในการชำระหนี้ตามกฎหมายได้ครับผม และแน่นอนครับว่า Cryptocurrency ที่หลายคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็คงจะไม่พ้น Bitcoin กับ Ethereum ใช่ไหมล่ะ ซึ่ง Cryptocurrency เองนะครับถือกำเนิดมาจากเทคโนโลยีหนึ่งที่ชื่อว่า Blockchain นะครับมันจะเป็นระบบฐานข้อมูลแบบกระจายศูนย์ มีกลไกทำให้เกิดธุรกรรมได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางนั่นเองนะครับและถ้าเป็นบล็อกเชนแบบสาธารณะแล้วแล้วก็ทุกคนนะครับสามารถมีส่วนร่วมในการยืนยันธุรกรรมและเข้าถึงข้อมูลบนบล็อกเชนที่เกิดธุรกรรมต่างๆได้นะครับโดยข้อมูลเนี่ยพอมันถูกบันทึกไว้ในรูปแบบนี้แล้วเนี่ยครับมันยากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการแก้ไขหรือทำลายนั่นเอง ดังนั้นเทคโนโลยีบล็อกเชนจึงเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้โปร่งใสและก็มีความปลอดภัยที่สูงมากๆ จนทำให้คนหลายๆคนเนี่ยครับมองว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมันคืออนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือ การตัดส่วนกลางออกไปนะครับทำให้ธุรกรรมเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จนสุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันทำให้เกิดสกุลเงินดิจิตอลหรือ Cryptocurrency ขึ้นมาแม้ว่าในปัจจุบันนะครับ Cryptocurrency เกิดใหม่เยอะมากๆหลากหลายสกุลนะครับแต่ที่ได้รับความนิยมสูงสุด หรือเป็นที่รู้จักมากที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้น Bitcoin กับ Ethereum ใช่ไหมครับสำหรับ Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับหรือ Cryptocurrency ที่คนรู้จักมากที่สุด เพราะมันเป็นสกุลเงินดิจิตอลสกุลแรกของโลกที่เกิดการแพร่หลายนะครับรู้จักกันในวงกว้าง ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ Bitcoin ถูกสร้างขึ้น ก็มีหลายคนครับรู้สึกว่าเฮ้ย Bitcoin มันคืออนาคตมันดีมากถ้าเกิดจะเก็บสะสมและมูลค่ามันจะโตก้าวกระโดด เพราะมันคือเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับผมไอเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกรรมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการติดต่อนะครับธุรกรรมระหว่างบุคคล หรือธุรกรรมใหญ่ๆที่เกิดจากธนาคารบุคคล หรือแม้แต่ระดับบริษัทก็ตาม ซึ่งพอ Bitcoin ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดความโปร่งใสนะครับในการทำธุรกรรมระหว่างบุคคล และก็ปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องใช้คนกลางมาดำเนินการแม้แต่น้อย พอถึงจุดหนึ่งนะครับที่ Bitcoin มันผ่านการพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าสกุลเงินดิจิตอลหรือ Cryptocurrency มันเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนที่สูงมากๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหลากหลายสินทรัพย์ที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือสินทรัพย์ทางเลือกประเภทอื่นๆก็ตาม นี่จึงเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้คนเริ่มสนใจใน Cryptocurrency มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับปัจจุบันยังมี Cryptocurrency ที่เกิดขึ้นมาใหม่มากมายไม่ใช่แค่ Bitcoin ไม่ใช่แค่ Ethereum ปัจจุบันเนี่ยมีมากกว่า ห้าพัน สกุลเงินเข้าไปแล้วนะครับโดย Cryptocurrency นะครับที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยมันมีความเซ็กซี่เย้ายวนมากขึ้นเป็นทางเลือกมากขึ้นเราเลยเรียกมันว่า alternative coin นะครับหรือ เอ แอล ที coins นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างพอจะรู้จัก Cryptocurrency กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับงั้นมาเริ่มต้น สาม ขั้นตอนของเราเลยดีกว่าถ้าอยากลงทุนใน Cryptocurrency นะครับอย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง ประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ก่อนครับสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในทุกๆการลงทุนเลยก็คือการประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ครับผมเพราะในตลาด Cryptocurrency เองเนี่ยก็ยังมีความผันผวนและก็มีระดับความเสี่ยงอยู่หลายระดับเหมือนกันต้องดูตัวเองนิดนึงครับว่าเรารับได้ที่ระดับไหนสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับมันจะมี Cryptocurrency ประเภทหนึ่งที่ความผันผวนมันน้อยมากอารมณ์คล้ายๆกับเราฝากเงินไว้ในธนาคารเลยก็คือ ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี นั่นเองครับราคาเนี่ยมันก็อยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทสมมุติใครฝากไว้หรือซื้อไว้เริ่มลงทุนตอน ยี่สิบแปด นะครับมันขึ้น สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยเราก็ได้กำไรแล้วครับแต่จะได้มากขึ้นไปอีกครับถ้าเกิดเราลงทุนในเว็บเทรดที่มีดอกเบี้ยให้ด้วยสำหรับความเสี่ยงปานกลางนะครับรูปแบบในการลงทุนเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายการลงทุนในหุ้นแบบ วี ไอ นะครับหรือ Value Investment นั่นเองจะเป็นการลงทุนที่เน้นคุณค่าของตัว Cryptocurrency นั้นๆจริงๆว่าปัจจุบันมันมีมูลค่าที่เท่าไหร่และควรจะราคาเท่าไหร่นะครับในอนาคตมีแนวโน้มที่จะโตได้อีกไหมเน้นความเหมาะสมของราคานะครับแล้วก็เลือกทำกำไรในจุดที่มันถูกต้องนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมองภาพในระยะยาวซะมากกว่าซึ่งการลงทุนในประเภทนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปมอง Cryptocurrency หรือสกุลที่มีพื้นฐานที่ดีเช่น Bitcoin หรือ Ethereum ครับระดับความเสี่ยงสูงนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นระดับที่คนนิยมกันลงมากๆในปัจจุบันเพราะมันมีโอกาสที่เราใช้เงินน้อยนะครับแล้วจับกำไรที่มันมากอาจจะได้เป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าได้เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วการลงทุนรูปแบบนี้นะครับเราจะเน้นลงทุนใน alternative coin เช่น Dogecoin ไอ โอ เอส ที นะครับ เอ็กซ์ พี อาร์ หรือ Ripple ครับผมมีโอกาสนะครับที่เหรียญพวกนี้เนี่ยจะพุ่งเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าวันไหนเราพลาดขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะขาดทุน ร้อย สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะอยู่บนจุดสูงสุดของยอดดอยของยอดดอยเลยก็ได้เมื่อเราหาความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับความเสี่ยงที่เราชอบแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราต้องนึกไว้เสมอนะครับก็คือทุกการลงทุนมีความเสี่ยงและการลงทุนใน Cryptocurrency เนี่ยเป็นประเภทสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครเลือกที่เสี่ยงสูงเนี่ยมันก็จะสูงสูงมากขึ้นไปอีกครับผม รู้จักระดับความเสี่ยงไปแล้วนะครับ มารู้จักเว็บที่เราจะลงทุนกันบ้างครับผมขั้นตอนที่ สอง หาเว็บเทรดครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อ Bitkub หรือต้องเคยเห็นผ่านตากันมาแน่ๆ Bitkub เนี่ยนะครับเป็นเว็บเทรด Cryptocurrency อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับผม โดยจุดเด่นของ Bitkub เนี่ยนะครับเขาคืออันดับหนึ่งในเว็บเทรด Cryptocurrency ของไทยในปัจจุบันครับ ข้อสองนะครับเขามี Cryptocurrency เนี่ยหลากหลายสกุลให้เราเลือกลงทุนได้ครับ ข้อ สาม มีจำนวนผู้ใช้งานที่เยอะมาก และข้อ สี่ ซึ่งสำคัญมากได้รับการยอมรับและก็การรับรองจากกลตครับผม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ไอ ที เค ยู บี ดอท คอม ได้เลย ยังมีอีกหนึ่งเจ้าที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันนั่นก็คือ Bitazza ครับผม Bitazza เนี่ยก็เป็นอีกเว็บไซต์ในการเทรด Cryptocurrency ของไทยที่ได้รับการรับรองโดยกลตครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ไอ ที เอ แซด แซด เอ ดอท คอม ครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับว่าเว็บเทรดเจ้าไหนในประเทศไทยเนี่ยได้รับการรับรองแล้วโดยกลตโดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ดิจิทัลแอสเซท ครับผม เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็พอที่จะเริ่มเทรดกันได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนที่ สาม กันเลยครับผมก็คือการเริ่มเทรดสำหรับการเทรดนั้นก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในระยะสั้น ระยะยาวนะครับสะสมไว้เป็นสินทรัพย์ก็ได้นะฮะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับแนะนำให้ดูเป้าหมายของเราเป็นหลักนั่นเองว่าเงินของเราเนี่ยเราลงทุนไปเพราะอะไร แล้วก็เงินของเราที่มีเนี่ยเหมาะสมในการรับความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน เพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นแนวทางในการกระจายความเสี่ยงหรือจัดพอร์ตการลงทุนใน Cryptocurrency ของเรานั่นเอง และสิ่งสำคัญที่เราจะพลาดไม่ได้เลยในการเทรด Cryptocurrency นั่นก็คือเราต้องเตรียมพร้อมอัปเดตข่าวสารสถานการณ์ทั่วโลกอยู่เสมอครับเพราะการรู้ทันสถานการณ์หรือข่าวต่างๆเนี่ยมันมีผลแล้วก็เป็นปัจจัยหลักเลยครับที่ทำให้มูลค่า Cryptocurrency นะครับพุ่งขึ้นหรือดิ่งลงได้ ยกตัวอย่างครับมีนักลงทุนนักธุรกิจชื่อดังนะครับทวิตแค่ทวิตเดียวนะทำให้มูลค่าเหรียญเนี่ยพุ่งปี๊ดเป็นจรวดไปเลยนะฮะหรือการที่บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆเนี่ยเปลี่ยนจากการถือเงินสดมาถือสกุลเงินดิจิตอลกันมากขึ้น ก็มีผลกับพวก Cryptocurrency หรือค่าที่มันขึ้นลงเช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับต้องติดตามสถานการณ์นะครับตลอดเวลารวมถึงติดตาม Twitter ด้วยนะหรือกระแสในโซเชียลมีเดียนะครับก็อาจจะมีผลทำให้สกุลเงินเนี่ยมันเกิดความผันผวนได้เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า Cryptocurrency นะครับส่วนใหญ่แล้วมูลค่ามันจะเกิดจากการให้ค่าของคนที่ถือสกุลเงินนั้นๆหรือคนที่ต้องการเข้าตลาดนะครับมันจะมีมูลค่ามากขึ้นหรือลดลง มันอยู่ที่การให้มูลค่าของบุคคลล้วนๆเลยนะครับแต่แน่นอนครับว่า Cryptocurrency ในปัจจุบันนะครับด้วยผลตอบแทนที่มันทำได้ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆที่จะเริ่มศึกษาและก็เริ่มลงทุนครับผมแต่สิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆที่ลงทุนใน Cryptocurrency โดยเฉพาะมือใหม่ๆแนะนำครับว่าอย่าใจ ร้อน เพราะทุกการลงทุนนะครับย่อมมีความเสี่ยงเสมอ แม้มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่น่าสนใจก็ตามนะครับ แต่ใครจะรู้เราอาจจะอยู่บนยอดดอยก็ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำความเข้าใจกับตลาดของมันก่อนครับ รู้จักว่า Cryptocurrency คืออะไร สกุลเงินที่เราจะลงคืออะไร อย่าลืมอ่าน white paper ด้วยไม่ใช่ว่าซื้อตามเขาอย่างเดียวนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ในการลงทุน Cryptocurrency มันมีความผันผวนที่สูงมาก มันหวือหวาและก็เซ็กซี่มากๆนะครับ ยิ่งทำให้เราต้องใช้สติและการควบคุมกิเลสตัวเองให้มากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดว่าการถือครองเหรียญในระยะยาวนะครับจะสามารถทำกำไรให้มากขึ้น ก็สามารถทำได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบ take profit ระยะสั้น ซื้อมาขายไปซื้อถูกขายแพง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลสามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับว่าในการเริ่มต้นลงทุน Cryptocurrency เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยเราควรจะรู้จักและก็เข้าใจมันให้ดีซะก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับดีมและทีมงาน aomMONEY ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครดูแล้วถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงานด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย